คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะหลายครั้งเลยนะครับที่เรื่องแปลกเนี่ยโอ้ยเราไม่ต้องไปหาหรือไปดูกันไกลเลยครับใกล้ๆเนี่ยก็มีเหมือนกันนี่นะฮะอย่างตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับอยู่ที่ถนนศรีภูมิครับคุณผู้ชมถนนศรีภูมิเอ๊ะเหมือนกับชื่อนามสกุลผมเลยศรีภูมิเศรษฐ์เป็นของต้นตระกูลหรือเปล่าไม่รู้นะครับคุณผู้ชมนี่นะฮะอยู่ที่หน้าวัดมนเทียนครับคุณผู้ชม นี่นะฮะด้านนี้นะฮะใครจะรู้บ้างครับคุณผู้ชมครับว่าที่วัดมนเทียนเนี่ยนะครับนี่ บันไดของโบสถ์เนี่ยนะฮะ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยครับคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าที่ไหนเนี่ยจะมีแบบนี้บ้างนะครับผมว่าที่นี่แปลกครับคุณผู้ชม ไหนๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวขอขึ้นไปชมความงามด้านบนสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
วัดมนเทียนเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกวัดหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1978 โดยปัจจุบันมีพระมหาชัชวาลโชติธรรมโมเป็นเจ้าอาวาสครับ วัดมนเทียนแห่งนี้นะฮะมีสถาปัตยกรรมทางพุทธศาสนาที่สวยงามและเก่าแก่ โดยเฉพาะองค์พระประธานหินทรายแกะสลักทรงเครื่อง ที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถครับ แต่สิ่งที่น่าสงสัยที่สุดใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องร้องเอ๊ะกันแทบทุกคนนะก็คือทำไมวัดแห่งนี้ต้องสร้างบันไดไว้ด้านหน้าติดถนนใหญ่แบบนี้เลยครับ คุณกฤษนะฮะช่วยถามหลวงพ่อให้หน่อยได้ไหมครับ
ขอถามหลวงพ่อนิดนึงครับว่าทำไมเราต้องสร้างโบสถ์หรือว่าวิหารเนี่ยนะครับที่มีบันไดเนี่ยติดกับถนนใหญ่ด้วยครับหลวงพ่อ
เดิมทีเป็นโบสถ์เล็กๆแล้วก็พอดีวัดเราเนี่ยมันคับแคบ
ครับ
เมื่อคับแคบก็เลยสร้างโบสถ์ใหญ่ขึ้นที่มันก็มีจำกัดที่สำคัญก็คือตรงประตูโบสถ์ขึ้นเนี่ย มันเป็นประตูเก่าประตูเดิม
ครับ อ๋อ
คือตามธรรมเนียม ล้านนาหรือว่าตามธรรมเนียมเมืองเชียงใหม่เนี่ย ประตูเก่าเขาจะไม่ปิด
ประตูที่หลวงพ่อพูดเมื่อสักครู่นี่คือประตูตรงไหนครับส่วนไหนครับ
ประตูที่เราขึ้น อุโบสถ
ตรงบันได
ทุกวันนี้ ตรงบันไดเลย
อ๋อคือตรงบันไดนั้นเนี่ยคือแต่สมัยก่อนเป็นประตู
ตรงบันไดเลย เป็นประตูวัดเก่า
อ๋อเข้าใจแล้วคือไม่ใช่ประตูโบสถ์
ไม่ใช่ประตูโบสถ์
คือบันไดเนี่ยเป็นประตูวัดเก่า
เป็นประตูวัดเก่า
ครับ
แต่ก่อนก็เข้าตรงนั้นเข้าออกตรงนั้น
ครับ
ทีนี้เราสร้างโบสถ์หลังมันใหญ่
อ๋อเข้าใจแล้ว
สถานที่เรามีเล็ก เราก็เลยขยายเอาประตูเก่าให้เป็นประตูโบสถ์แล้วก็ย้ายประตูใหม่
อ๋อ เข้ามาอีกทางหนึ่ง
เข้ามาอีกทางหนึ่ง
เข้าใจแล้วก็คือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณของทางล้านนานะครับว่าประตูวัดเนี่ยห้ามมีการเปลี่ยนแปลงแต่พอโบสถ์ขยายปั๊บเนี่ยก็พื้นที่เนี่ยอาจจะมากินพื้นที่เข้าไปก็เลยเหลือพื้นที่นิดเดียวมันก็จะติดกับทางประตูวัดเก่าซึ่งเปลี่ยนไม่ได้เราก็เลย ทำเหมือนกับว่าเป็นบันไดทางเข้าโบสถ์เลย
เป็นบันไดทางเข้าโบสถ์
ถูกไหมครับ
เท่าที่เห็น
คงจะได้ทราบเหตุผลกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับนมัสการลาหลวงพ่อเลยแล้วกันนะครับครับ
เอาขอเจริญพร
มันแปลกดีนะ